ดีค่ะ สวัสดีครับ เราจะไหว้วันนี้ค่ะมันนี้มือไหว้นะคะพี่น้องค่ะ อยู่นี่ค่ะ อยู่เกาหลีค่ะ ก็จะมีสาลี่นะคะเออมีสาลี่เนาะแอปเปิ้ลเอ่อเกาลัดค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะองุ่นป่านะคะพี่น้องสมาซิเนนป่าค่ะ มีผับแห่งขนมเหล่าแล้วก็สิมีต้มต้มซุปเขาค่ะก็สิประมาณนี้ค่ะ อาหารไหว้อยู่นี่นะคะ พี่น้องค่ะ เขาเจ้าเน้นป่าค่ะพี่น้องบ่ฮู้นะว่าครอบครัวอื่นเป็นจั่งใดแต่ว่าอยู่นี่เน้นป่าค่ะพี่น้องค่ะไอ้สองหนุ่มก็ตื่นแล้วจ้ะอืม
응, 아파. 저, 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 저 손.
ค่ะ
응?
เยอะแล้วจะมาทำไมเนี่ย <laughs> อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง เอาไปไว้ก่อนอันนี้ อันนี้ อันนี้ยังไม่กิน
กินอะไร
หืม
กินอะไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปจูกับอันนี้เอามาทำไม จีซูเหรอ
내 지식 긴 저기 똥.
อ๋อเหรอเหรอให้ป้าจัดโต๊ะก่อน
자. 엄마, 이거 뭐 했는데 이거 배 이거 배추로 이거 나 여기서 놔둬래요.
응.
오케이. 손가락 올림. 다. 마음에 좀 마음에 또. 내 담아.
อย่าดื้อนะ อย่าดื้อนะ
อะไร
อะไร
ไม่ไม่นั่นอะไรเลยไม่ไม่
ห่วยห่วย
ไม่โก้
응? 아이, 좀 난도 난도 난 만
ไปจู ป้าแบบไปจู
하지 마. 이렇게 하지 마.
โอ้ไม่ต้องแย่งกันลูกโอเคกุดกุดกุดแค่ชนะแค่ชนะ
아, 싸, 싸,싸,싸.
이것도 해.
เออแค่ชนะแค่ชนะเออเอาช่วยกันจัดช่วยกันจัดเออจัดจัดจัดเออ
근데 이거 됐다면 이거.
응, 응,
มันสิแตกอยู่หมาว่านี่
응.
เออ
야,맹
โอเค สวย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 แล้วสวยแล้ว
이거 뭐 야? 이,
อ่าสวยแล้วครับสวยแล้วครับแน่แน่หยุดเลยหยุดเลยอ่ะทะเลาะว่างมวยกันละว่างมวยกันละว่างมวยกันละ
이, 아이 마.
아!
เกือบรอด
더, 더. 어, 됐어.
어디서?
เออเดี๋ยวจีซูก็เหมือนกัน
엄마 야,
จีซูจีซู
야, 지수도, 지수도,지 수도.
จีซูฮานาจีซูโอ้ยเขียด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 ไม่ได้ยินเราอ่ะจีซูฮานาจีซูฮานา
아,
shut up shut up ก่อน shut up ก่อน
응, 아니야.
อ่ะจีซูจีซูเออจีซูจีซูเออ
지 수 왜?
됐어, 됐어.
โอเค โอเค
오,
ว้าเก่งจังเล
아니야, 아 니야, 그만,그 만, 그만. 지금 하면 안 돼, 안 돼, 이제.
ย พอแล้วจบคนละอันไงลูกคนละอัน
이리 와, 이리 와, 이리 와.
อืมเอออ่ะยืน
자, 잘.
เชิญ
어, 저 이거는
나 옆에, 옆에 앉아.
อันจ้ะ
엄마,
지, 지호.
엄마.
아니야, 그건 놔둬, 놔둬, 놔둬. 아, 조금 이따 놔두면 됐어. 그래. 자,
อาจ้ะ
이쪽으로 와, 이쪽으로. 이쪽으로, 이쪽으로, 이쪽으로. 자, 자, 아빠 따라서 해. 자, 이렇게. 한 번. 자, 대답. 다시 또 한 번. 한 번 더. 오케이. 자.